สวัสดีค่ะ วันนี้คุณอยู่กับ HeimerGinger นะคะ ไม่ต้องพิธีรีตองหรือพูดพร่ำทำเพลงอะไรมาก วันนี้เป็นวันที่สกิน Star Guardian เข้าแล้วค่ะ โดยที่วันนี้ Star Guardian ที่พิเศษจะเป็นของ Syndra เม็ดทองนะคะ ก็คือ Star Guardian Syndra Prestige นั่นเองค่ะ แล้วก็ส่วนตัวอื่นก็จะไม่มีอะไรมากก็จะเป็น Syndra ปกตินะคะ ซึ่งเป็นสกินที่เก่าแล้ว แล้วก็จะเป็นของ Fiddlestick แล้วก็ Akali ที่มาในเซตเดียวกันตอนเข้า พี ซี ค่ะ น่าจะประมาณ สอง ปีที่แล้วได้นะคะ ถ้าจะไม่ผิดนะ โอเค ในส่วนของวันนี้นะคะ เราก็จะมาสุ่ม Syndra เม็ดทองให้ดูค่ะ โดยที่เราซื้อไว้แล้วนะคะ ห้าร้อย กุญแจ แล้วเราก็มีอยู่แล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า gemstone ค่ะ เราก็จะมาดูว่า ห้าร้อย กุญแจเนี่ย เราสามารถ unlock Syndra ได้ไหม ซึ่งจากการคำนวณแล้วมันไม่ได้นะ แต่ว่า <laughs> เราเองก็จะขอสุ่มให้ดูก่อนนะคะว่าเราจะ lucky ไหม เราจะออกอะไรที่มันแบบว่าพัน gemstone ไหม ประมาณนี้ค่ะ อย่างไรก็มารับชมกันไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกดเลยนะคะ นี่ อะไรอะ อะไรอะ ห้าสิบสองนะคะ ก็ยังดีกว่า สี่สิบแล้ววะ โอเค อีกรอบหนึ่ง ห้าสิบสองเหมือนเดิม เฮ้ยวันนี้เราแอบดวงดีนะเนี่ย ไม่ใช่ว่าพูดแล้วมันดวงซวยเลยนะ นั่นไง <laughs> สี่สิบแปดก็มาค่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห แต่เรามี Chroma Cat ครบเซตแล้วอะดิ อีกอย่างก็คือ จริงอ่ะ เราสุ่มออกได้มาได้มาสองสามรอบแล้วมั้ง เออเฮ้ย ฉันไม่น่าพูดเลย ฉันพูดว่าฉันดวงซวยทันทีเลยเธอ อืม โชคยังเข้าข้างเราอยู่ โชคยังเข้าข้างเราอยู่นะคะ ห้าสิบหก ขอหนึ่งพัน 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 สี่สิบแปด โอเค หรือยิ่งพูดแล้วดวงเราจะยิ่งซวยวะ ห้าสิบสอง Syndra จงมาหาฉัน ได้โปรด สี่สิบสี่นะคะ ตอนนี้ตัวของกุญแจเราก็ไม่พอแล้วนะคะ เราสุ่มมาได้แค่ หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เท่านั้น ของ Syndra นี่ต้องใช้ แปดร้อย เม็ดทองนะคะ แล้วก็บวกกรอบบวกท่าโพสที่หนึ่งท่าโพสที่สอง จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบสอง Orange Gemstone ค่ะ ซึ่งขาดอีกเยอะมากนะ เราสุ่มมาได้แค่ หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เองอะดูดิ แต่ก็ไม่ว่ากันค่ะ เราก็จะไปต่อ ในคราวนี้ลองซื้ออีกสัก ลองซื้ออีกสัก สามร้อยสิ โอเค มาต่อกันเลยค่ะ ปึ๊บ ห้าสิบสอง สี่สิบแปด แอบท้อ แต่ก็ยังดีกว่าออกมาสี่สิบนะ แบบตอนที่ โอ้โห พูดปุ๊บ มาปั๊บเลย ฉันปากศักดิ์สิทธิ์จังเลยอะ ตอนที่เราสุ่มคริสตัลโรสเกวนหรือว่าสุ่มอะไรสักอย่าง คือทุกคนจะได้ว่ามันออกสี่สิบรัวๆเลย แล้วเราก็แบบ ท้อแท้ในชีวิตมากอะตอนนั้น โอเค มัน มันจะไม่ออกห้าสิบอัพให้ฉันอีกแล้วเหรอ โอเค เก้าร้อยห้าสิบห้า แล้วนะคะ ขาดอีกนิดนึง น่าจะสุ่มอีกรอบนึงใหญ่ๆ น่าจะพอดีนะ ไม่ดี น่าจะ ถ้ามันไม่ออกแบบเยอะมากๆก็ น่าจะต้องสุ่มอีกประมาณรอบสองรอบนะ โอเค สุ่มอีกสามรอบนะคะ ถ้ามันออก ถ้ามันออกแค่ครั้งละแปด สิบหก อีกรอบนึง ขอสิบหกเหมือนเดิมได้ไหม อื้อหือ นิดเดียวเอง ขอสิบหกให้กันไม่ได้เหรอ โอเค นี่ก็เท่ากับว่าเราได้มาครบแล้วนะคะ หนึ่งพันสามสิบห้า เพราะอันนี้มันใช้ หนึ่งพันสามสิบสอง เนาะ แล้วก็มา unlock กันเลยค่ะ เย้ Syndra นี้สวยมากเลยนะ เราชอบมากเลย ค่อยๆกดซื้อไปทีละอย่างนะคะ โอ้ควีนมากเวอร์ เอ๊ะแต่เมื่อกี้เหมือนเราเห็นแบบ ถ้ามันสะสมครบคอลเลกชันมันจะได้อะไรแบบๆนะคะ นี่ ถ้ามันสะสม Star Guardian Skin ครบทุก skin จะได้ปุ่มนะ เฮ้ย โคตรล่อซื้อเลยอ่ะ เราก็ซื้อหมดเลยสิ เราจะรออะไร เพราะว่าตัวของเราเองค่ะ เราก็มี Star Guardian ของ skin อยู่แล้วนะ ไม่ต้องแบบ ไปตามซื้อตามเก็บตัวอื่นเพิ่มนะคะ นี่เป็น Syndra ปกติเนาะ
With my friends, I'll always rise from the shadows.
แล้วก็เป็น ตัวของอาคาริ อาคาริสวยมากเลย แต่ที่เราเล่นอาคาริไม่เป็น Fiddlesticks เองก็สวย แต่เราก็เล่น Fiddlesticks ไม่เป็นเองเหมือนกัน <laughs> Fiddlesticks ตัวค่อนข้างจะตก meta นะคะ ต้องเป็นตอนที่แบบคนที่เป็น main เล่นจริงๆนะ ถึงจะน่ากลัวเนาะ นี่กินามิแล้วเราอะ <laughs> โอเคเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวไปรับอันนี้กันนะคะ ที่จะเป็น ที่จะเป็นตัวปุ่ม ซึ่งมันก็อยู่ตรงนี้กันเลยค่ะ อยู่ตรง Display Case เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดที่ Claim ค่ะ เย้ use now ตอแหลมากอ๋ออีกอย่างหนึ่งที่เราลืมบอกทุกคนไปก็คือ มันมีกล่องสุ่มของ Star Guardian เหมือนกับอีเวนต์อื่นๆนะคะ ซึ่งก็มาในรูปแบบที่เอาสกินจาก พี ซี มา แล้วเขาก็เอามาลงกล่องสุ่ม แล้วก็เปิดได้ซื้อขาดเนาะ โดยที่มันจะสามารถออกโปรไฟล์อาคาริที่ขยับได้นะคะ ชื่อว่า Just Waiting for You ซึ่งเป็นของ Star Guardian อาคาริเนาะ แต่ว่าทีนี้ กว่าเราจะได้เนี่ยมันการันตีเท่าไหร่เราก็มาดูกันนะคะ การันตีจะอยู่ที่ เก้าสิบห้า เขาก็คือต้องสุ่มไป เก้าสิบห้า กล่องถึงจะออกนะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะออกมาก่อนหน้านี้ได้นะ แค่แบบโอกาสมันยากนิดนึง เพราะมัน ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองอะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้โปรไฟล์ของอาคาริก็สู้ๆนะคะ เก้าสิบห้า กล่องก็ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ ไวคอค่ะ ซึ่งเราว่ามันค่อนข้างเปลืองไปหน่อย เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เอาไอคอนนี้ของอาคารินะคะ รอเขาลงกล่องสุ่มอื่นแทน ค่อยว่ากัน <laughs> ก็ตามนี้เลยค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวด่านต่อไปเราจะมาเล่นตัวของ Syndra ให้ดูกันนะคะ ความสวย โอ้ my god ถ้าแบบตัวแม่ตัวมัมมาก แค่ท่าโพสยังสวยขนาดนี้ โมเดลกับเอฟเฟกต์ในเกมจะสวยขนาดไหน ตื่นเต้นแล้ว ในตอนนี้เราก็กดมากับโซลากานะคะ เป็นสกินคู่กันเลยนี่ มาเล่นกันสองคนก่อนนะ
Welcome to Wild Rift.
หุยกรอบเป็นแบบ ชมพูชมพู แล้วก็สีฟ้าด้วยอ่ะทุกคน หุยถ้าออกคือแบบว่า ตอแหลมากแบบบินไปเลยค่ะ อะไรอย่างงี้ มีการหมุนตัวเป็นหนึ่งครั้งนะคะ อุ๊ย shit เฮ้ยคือแบบไม่ค่อยมีสกินที่เราได้ใช้ปุ่มนะคะ สกินที่เราได้ใช้ปุ่มก็จะเป็นแบบ คือเราไม่เคยมีสกินที่มีปุ่มเลยนะ ถ้าจะไม่ผิด เธอดูเอฟเฟกต์สกิลหนึ่ง ดูไหมดูไหมดูไหม อื้อหือ แต่เสียงมันไม่ค่อยจุใจนะ มันค่อนข้างแบบบึ๊บ มันแบบเบิ้ลอะไรเงี้ย คือตอนที่แบบว่า เราเล่น Spirit Blossom Syndra มาก็นานเนาะ เพราะว่ามันเป็นสกินแรกที่มันมีในเกมนี้นะคะ เราก็เลยค่อนข้างแบบว่า เออ ไม่ค่อย ไม่ค่อยประทับใจในของ Spirit Blossom เท่าไหร่ แต่พอเป็น Prestige ก็คือแบบ โอ้ my god ความ Prestige เนาะ อ่าอิเล็กโตยังไม่ผ่า มันไม่โดนแน่เลย skill หนึ่งเมื่อกี้ โอ้ย skill หนึ่งคือแบบสวยมาก ถ้า warp นะคะ โอ้โห ถ้า warp แปลงร่างสาวน้อยเวทมนต์เวอร์ เป็นบอลด้วย คุณพระ ฟินอ่ะ คือแบบได้ใช้ปุ่มนี้แล้วฟินอะดูแบบดู ดูการกดสิแบบตอแหลมาก โอ้ my god เดี๋ยวจะมาออกโรเดนชิ้นแรกกันนะคะ การที่เล็กโตมันจะผ่าได้มันต้อง skill ให้โดนนะคะ ซึ่งเราก็มันต้องไป combo หนึ่งสองสามเนาะ แต่เราก็ไม่โดนสักที โป๊กเอา stack ไปก่อนแล้วกัน เราไม่ได้ main mid lane นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเล่นขัดใจใครต้องขออภัย
ไปคุยกับรากมะม่วง
นี่ อย่ามามั่นกับฉันนะคะ อยาก gank ล่างอะแต่ล่างดู gank ยาก อุ๊ยอุ๊ยอย่า ล่างดู gank ยากจังเลยอะ มาเดี๋ยวเราเดินไป gank หน่อยเนาะ ไหวไหมเนี่ย นี่ โอ้โอ้เจ็บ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  กลับก่อนนะคะจุดนี้ คือมันสวยทุก skill แล้ว โอ๊ย ประทับใจ ด้วยความที่อีกฝั่งเขาเป็นแอช mid lane นะคะ ก็เลยค่อนข้างทำอะไรได้สะดวกหน่อย ถ้าเป็นตัวพวกแบบว่า assassin แบบยาสุโอะโยนิอะไรเงี้ย คือเราน่าจะลำบากพอสมควร แต่เป็นการเก็บ stack ที่มันค่อนข้างเร็วนะ เพราะว่าปกติเราจะ poke ไม่ค่อยโดนนะคะ จริงๆไม่ต้อง ulti ก็ได้เนี่ย แค่เดินไปตีมันทีนึงก็ตายละ ต่อขอ ulti นะคะเพื่อความสวยครับ ulti เมื่อกี้ก็คือแบบว่า ก็คือเป็นการรวมบอลทุกอย่างที่มันมี ก็เลยแบบว่า เออ ดู victory มาก ดูแบบ ดู gorgeous มาก เราแบบชอบชอบมากเลยอะชอบ skin นี้มากเลยนะคะ จริงๆเราเป็นคนชอบแบบว่าลาย skin Star Guardian อยู่แล้ว ก็เลยค่อนข้างประทับใจที่เขาเอา Prestige ออกมาให้ชาว Wild Rift ได้เห็นกัน เพราะว่าปกติมันจะมีแต่ บี ซี เนาะ โอ้โอ้ mid lane เอ้ยไม่ใช่ mid lane mid ล่าง เดี๋ยวเราขออืมดัน creep ให้ก่อนนะคะ การเล่นของ mid lane เนี่ยก็คือ เราต้องดัน creep ให้หมดเพื่อเราจะได้ไม่ไม่เสียเงินหรือกอง wave ที่มันสายไปนะคะ แต่ว่าเอาจริงๆอะคือตอนเนี้ยเขาเดินลงไปแล้วคุณเดินลงไปตามเขานะ แต่ว่าไอ้ฝั่งเดียวกันนะเออ ถ้าเราตีป้อมได้เราควรจะตีป้อมนะคะเพื่อที่เขาจะได้เสีย vision ไป ถ้าให้เลือกระหว่างไป gank กับตีป้อมเราก็ต้องดูสถานการณ์ก่อน อย่างเราอะคือเรารู้ว่าเราเดินไปไม่ทันแล้ว ก็ต้องก็ตีป้อมไปเลยอันนี้ยับคำแนะนำจาก mid lane เซียนท่านหนึ่ง แต่ว่าเอาจริงๆ ถ้าไป gank ได้ก็ควรจะไป gank นะคะ ก็ดูแล้วแต่สถานการณ์ แต่ที่แน่ก่อนไป gank เราควรจะดัน wave ก่อนนะ เพราะว่าเขาจะได้เสียเพจป้อมไปฟรีๆ minion จะได้ไหลเข้าป้อมเขาเนาะทำให้เขาแบบว่าเสียเปรียบในหลายๆอย่าง เรื่องของ wave minion สำสำคัญมากเลยนะคะ อุ๊ย อย่ามาโรคจิตอ้า เอาว่าแต่ยังไม่มีใครเอาไอ้นี่เลยเหรอ ยังไม่มีใครเอาไอ้ตัวมังกรน้ำแข็งสักคนเลยเหรอ ฉันนึกว่าอีกฝั่งเขาเอาไปแล้วเนี่ย นี่อย่ามามั่นกับฉันนะ ฮิวหน่อย ฮิวฮิวฮิว Star Guardian โซลกะไปเลยฮิว
ไปคุยกับลากมะม่วง
เธอฉันแบบ ฉันชอบไอ้ skill skill หนึ่ง ulti มันมากเลย อีโวครบสาม skill แล้วมาลอง one shot กันนะคะ หายไปเลย บึ้ม ระเบิดแล้วนะคะ เราเดินไป gank บนหน่อยดีกว่าแกล้งๆมอดีไคมันชักจะเกิดเกินไปละ แต่เราจะเอามันลงไหวหรือเปล่า เพราะมอดีไคมันถึกนะ แต่มันเป็นรองเท้ากันเกาะ น่าจะได้อยู่มั้ง เอ้า ไม่ตายเฉย มันลากเข้าเรมส์ก่อนนะคะ ก็เลยค่อนข้างว่า นี่ อย่ามาดูถูกตัวแม่นะ ขอเก็บหน่อย เก็บสวยนิดหน่อย ไม่ตายด้วย แต่ ulti Syndra คือ cooldown ไวมากนะ สี่สิบวิเองปะ โอ้ my god จุดนี้ไม่มีใครเอาฉันลงได้แล้ว เข้าใจไหม ไอ skill ที่แบบปึ้ม แบบว่า skill สามที่มันพุ่งไปอะคือแบบ grand มาก ลาก่อนนะโซลากะ ว้าย อย่ามายุ่งกับฉัน อีมอร์ดีไคมันโรคจิตมากอะดูดิ ดูดิ โอ้โห มันโล่อะอ้าตัดโล่ต้องเข้า โอ้โห โล่หนามาก มอร์ดีไค มอร์ดีไคอะควร nerf โล่ค่ะ พูดเลยว่ามอร์ดีไคควร nerf โล่ค่ะ คือเมื่อกี้แบบ <laughs> มันได้คือแบบฟรึ้มแล้วแบบ ulti เราก็เข้าโล่มันทุกอย่างเลยอะถ้า ulti เราไม่เข้าโล่น่าจะตายไปแล้วนะคะ โดน shutdown แบบฉ่ำๆไปเลยนะคะ โห มอร์ดีไคเงินก็จะเท่าเราแล้วดิ ถ้าแบบ shutdown ไปได้ แต่เรามาดันป้อมมันก่อนนะ เพราะว่า mid lane เราน่าจะดันไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันลึกเกิน เราต้องมาดันป้อมล่างกันให้ทันก่อนนะคะ นี่หายไปเลย ลาก่อน วายโซลากะ หืม มอร์ดีไคก็อยู่ นี่นะคะ ถ้าเราได้ของสามชิ้นน่าจะเลิศอยู่นะ แบบว่าน่าจะ one shot มอร์ดีไคได้ แต่ว่าเรายัง one shot มอร์ดีไคมันไม่ได้นะคะ จะเอาอะไร ปีก บินไปไหน บินไปหาผัว โอเคอุ้ยมอร์เดไคมันต้องลากโซลกะแน่เลยอะ นั่นแหละฉันว่าละ เพราะตอนฉันเล่น sup มันก็เป็นอย่างนี้เลย มันชอบลาก sup เข้าไปต่อสู้ด้วย ชอบรังแกนะคนที่ไม่มีทางสู้ เอามันดี รังแก support นะใช่ไหม เออ จัดการมันซายา โอ้ยโอ้ยตามไม่ได้ตามไม่ได้โอ้ยอีนี่หลอยป้อม แล้วอีนางนี่มาหลอยป้อม นี่ face check เลย จบ อุ๊ยอุ๊ยผิดด้าน พุ่งไปเลยครับ no care no สน ลาก่อนโซลกะ
อย่ามาแตะต้องตัวฉันนะ
อ้ามันจะถึกเลยค่ะเนี่ย อืม โอเค killing spree แล้ว ฉันกลับมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราออกตัดโล่ดีกว่า คือจริงๆตัวปัญหาแบบว่า มันไม่มีตัวไหนที่มันมีโล่นอกจากมอร์เดไคเซอร์นะ ซึ่งไอตัวปัญหาคือมอร์เดไคเซอร์นี่แหละ เอาจริงๆจะแล้วตอนเล่นแรงไงแล้วแบบเรากำลัง skill ใส่มอร์เดไคอย่างหนักหน่วง แล้วแบบว่ามอร์เดไคก็แบบโล่หนาฟรุบขึ้นมาแล้วอ๋ออะไรเนี่ย แรงก็แรง ตัวปริศนาธรรมมากนะคะ คือตัวมันเหมือนจะไม่แรงนะ แต่จริงๆมันก็แรงเว้ย ตอนนี้เราค่อนข้างสนุกสนานกับการไล่ฆ่านะคะ นี่ ไม่ต้อง ulti ก็ตุยแล้วนะคะ ตัวบางๆตอนนี้ ดิฉัน stack เต็มแล้วค่ะ เห็น stack ไหมคะ Transcendence ว้ายโซลากะ โดนดูดเข้าไปนะลูก โอ้ผิดด้าน <laughs> ขายโป๊ะหลายรอบเวอร์ oh my god อยากไปโซโล่มังกรอะจะโซโล่ได้ไหม ไม่ อย่าทำฉัน อย่าทำฉัน อ้า โดนเอ็กซอร์ <laughs> ขอบคุณโซลากะนะคะ จุดๆนี้โซลากะแฟตมา heal แล้วก็ heal อีกรอบหนึ่งเลยนะคะ จริงต้องอยู่แถวนี้แน่ๆใช่ไหม คือแค่สอง skill หนึ่งสอง skill ก็แบบ ตุยแล้วอะ snowball เวอร์แหมเธอก็ลองให้ฝั่งของตัวเป็น assassin สิ ฉันก็ฉันก็หง่อยเหมือนกันนะ ได้อยู่แก ตอนนี้ดิฉันก็คือ boss map นะคะ โอ้ยไม่โดนสัก skill เลยเมื่อกี้
กูเข้าบ้านมึงแหละไอ้เหี้ยโง่
โอ้ my god กว่าจะสู้กับมันตายนะ แต่มอร์เดไคไม่ได้ออกของกันเวทนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลย ไม่ใช่มอร์เดไค เมาไคไม่ได้ออกของกันเวทนะคะ เอาจริงๆเราก็ยังไม่รู้วิธีทำให้มันได้เจ็ดบอลนะคะ คือเอาจริงๆ perfect combo ของ Syndra ก็คือทำให้มันได้เจ็ดบอลนะ คือเราก็รู้ทฤษฎีมาแต่ว่าปฏิบัติเราศูนย์นะคะ ก็เลยค่อนข้างแบบยมๆนิดหน่อย ถ้าใครรู้ก็บอกกันด้วยนะคะ คือเราก็เล่น Syndra ไม่เก่งนะ แบบว่าจับนานๆที ฉันสู้สองหนึ่งไม่ไหวนะ อย่าทำฉันเลย ดูดิมันโรคจิตมากเลยอ่ะ อุ้ย คือเราก็เป็นแค่สาวตัวน้อยๆหรือเปล่า อิมอร์ดิคาย อย่ามาทำฉัน ถามจริง อ๋อ ตุยเย่ ลุงนี้น่าจะกลับมาเอาของก่อนนะคะ เพราะมันเป็นของที่แบบ มันเป็นของที่เอาไว้ เอาไว้ one shot มอร์ดีไคได้นะ เมื่อกี้ก็ขาดของไปเยอะเลยเหมือนกัน ว่าแต่ใคร shutdown ฉันได้วะเนี่ย ดาเวน อ่า เราออก Cosmic Drive มานะคะ เพราะมันได้ลด cooldown แล้วก็วิ่งไวได้ คือตัว Syndra เป็นตัวที่ขาตายนะ เพราะฉะนั้นเอา Cosmic Drive มาช่วยในเรื่องของการวิ่งเร็วก็ได้นะคะ แบบว่าจะคุ้มมากๆเลย แล้วก็อยากรู้ว่าถ้าออก Cosmic Drive เนี่ยมันจะ cooldown skill ทันได้เจ็ดลูกไหม เราต้องมาดูกันนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งจบสิ ขอมีซีนด้วย อยากมีซีนด้วยค่ะ อยากออกอะไรแบบปั่นๆนะ ทุกคนอยากเห็นไหม นี่ ฉันจะออกสิ่งนี้ เอาจริงมันเป็นตัวที่ไม่เหมาะกับ Syndra นะ แต่ว่าเราออกมาเพื่อวิ่งเร็วเพื่อปั่นๆนะคะ ดู ดาเวทมันออกกันเวทเต็มตัวแล้วอะทุกคน อุ๊ย ผิด combo นะคะ one shot ไปเลยจ้า ปึ๊บปึ๊บดูความบึ๊บบับบึ๊บบับดิ นี่นะคะ อย่ามันล้อเล่นกับตัวแม่ คือมันเลิศนะ แบบว่า skill แบบเป็น skill ที่ยกให้ดีที่สุดของ Syndra ที่มีณตอนนี้แล้วนะคะ แน่นอนก็ต้องเป็นฉันปะ เออ แบบว่าความสวยอะเนาะ กดไลค์ทุกคนเลยนี่ มาดู damage กันนะคะ โอ้โห damage หกหมื่นสามเลย <laughs> ความปัง ความเวอร์ โอเคค่ะ มาอยู่ในจุดที่ทุกคนรอคอยแล้วก็คือการสรุป Wild Core และเราต้องใช้ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ เราจะสรุปให้ดังนี้ค่ะ ก็คือ Syndra ในอาทิตย์แรกเนี่ยมันจะลดราคาเหลือ แปดร้อย Orange Gemstone ใช่ไหมคะ บวกกรอบบวกท่าโพสที่หนึ่งท่าโพสที่สองเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบสอง Orange Gemstone ค่ะ แล้วก็การคำนวณก็ใช้ หนึ่ง กล่องเนี่ยมันจะได้ แปด Orange Gemstone เป็นขั้นต่ำใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ Wild Core ในการซื้อ หนึ่ง กล่องถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะเอา หนึ่งพันสามสิบสอง Orange Gemstone เนี่ยมาหาร แปด Orange Gemstone ซึ่งเป็น minimum ของกล่องที่จะสุ่มได้ หนึ่ง ครั้งนะคะ ย้ำว่าเป็น minimum นะคะ อาจจะสุ่มได้มากกว่า แปด Orange Gemstone ต่อ หนึ่ง กล่องก็ได้ ก็คือ จะใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กล่องในการสุ่มทั้งหมดแบบการันตีแบบการันตีการันตีเกลือมากแบบสมมติคุณสุ่มได้แค่ แปด Orange Gemstone ทุกกล่องเลยนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วเราก็จะเอา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กล่องเนี่ย มาคูณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไวคอ ก็คือเป็นจำนวนไวคอเราต้องซื้อเนาะ คูณไปค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กล่องก็จะได้เป็น หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ ไวคอ นะคะ ในการซื้อ Syndra แบบเกลือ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 ไม่ไม่เผื่อเหลือเผื่อขาดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นราคาเป๊ะๆแน่นอนที่การันตีว่ายังไงก็ได้ Syndra แน่ๆนะ แล้วก็ในส่วนของเซตปกตินะคะ ก็จะมีของอังคาริ ของ Fiddlesticks แล้วก็ของ Syndra ร่างปกติเนาะ อันนี้ก็จะเป็น bundle ที่เขาเปิดให้ซื้อแบบแยกขาดไปเลยอะค่ะ ก็จะเป็น สี่พันสามร้อยห้า ไวคอ นะคะสำหรับเซตปกติ ถ้าซื้อทั้ง Syndra ทอง ทั้งไอเซตปกติเนี่ย มันก็จะได้ปุ่มกดที่เป็นของ Star Guardian นะคะ ซึ่งใช้กับ Star Guardian ทุกสกินเลยนะ แล้วก็ถ้าจะเหมาหมดล่ะ การันตีไม่เอาเกลือล่ะ จะเป็นยังไง เราก็จะเอา หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ ไวคอ เนี่ย มาบวกกับ สี่พันสามร้อยห้า ไวคอ นะคะ ก็จะได้เป็นทั้งหมด สองหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบห้า ไวคอ อันนี้ก็จะแบบเหมาหมดเลยนะ ซึ่งมันก็อาจจะใช้ถูกกว่านี้นะคะ เพราะว่ามันก็คงไม่ได้สุ่มแบบ แปด Orange Gemstone ทุกกล่องหรอกเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็เผื่อเผื่อไว้นะคะสำหรับคนที่ถามว่าจะต้องใช้เงินจริงกี่บาทล่ะ อันนี้เราเติมกับร้านเติมเกมนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย บาทในการซื้อ Syndra แค่คนเดียวนะ ถ้าซื้อของ Star Guardian คนอื่นด้วยในเซตนี้ก็จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ แต่ว่าสกินนี้อยู่ตลอดนะคะ เพียงแค่ถ้าพ้น เจ็ด วันแรกมันจะแพงขึ้น โอเค ยังไงก็ขอบคุณโซลากะที่มาเล่นด้วยกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีสกินรอบหน้าอีกก็จะมาเล่นแล้วก็มาสุ่มให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็สกินอื่นๆที่เคยดองไว้ รวมถึงคลิปอื่นๆที่เคยดองไว้ก็จะพยายามทยอยลงนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยค่ะที่มารับชมคลิปของ HeimerGinger อย่างไรก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะนานทีลงคลิปนึงก็ตาม โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ